เรื่องนะครับที่ห้ามพูดในเดทแรกๆนะนะครับเดทแรกๆเลยนะสองสามบางทีก็ยังไม่ต้องพูดนะครับ
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus.
พอพูดไปแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกดูแบบมันมียังไงยังไงก็ไม่รู้อะลองฟังดูแล้วกันนะครับหนึ่งนะครับผู้ชายถือสาสุดๆเลยผมว่าผู้หญิงก็คงถือนะเรื่องแฟนเก่าอย่าไปพูดถึงแม้เขาจะถามอะไรก็บอกจบไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับอย่าไปนั่งเล่าเปรียบเทียบอะไรนู่นนี่นั่นนะอย่าเลยนะครับสองพวกเงินเรื่องเกี่ยวกับเงินทองชวนลงทุนชีวิตลำบากอะไรแบบนี้ที่มันลิงก์ไปสู่เรื่องเงินเรื่องทองอ่ะคนเพิ่งเจอกันอย่าเพิ่งไปพูดเดี๋ยวเขาจะมองเราเป็นอะไรอีกแบบอีกแบบนึงอ่ะอย่างที่สามคุณอาจจะงงนะข้อนี้คืออะไรรู้ไหมไอ้พวกจริงจังความรักพอเดทมาปุ๊บฉันไม่เดทเล่นๆนะฉันเป็นคนจริงจังกับความรักนะตอนนี้กำลังมามองหาความรักที่แท้จริงอะไรคุณอาจจะคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ไม่ต้องพูดมันดูหิวเพิ่งเจอกันเองอะไรมาจริงจังอยากโอ้โหมองถึงอะไรแต่งงแต่งงานอะไรไปผู้ชายคิดเยอะนะอย่าเพิ่งไปพูดแล้วก็สี่เรื่องพวกเซ็กเซ็กหรือทะลึ่งทะลึ่งอย่าเพิ่งไปพูดเพราะถ้าพูดไปเนี่ยเขาอาจจะคุยด้วยนะหรือสนุกด้วยนะครับแต่เขาจะมองคุณไปอีกแบบหนึ่งว่าอ๋อเจอกันใหม่ๆพูดเรื่องนี้แล้วแสดงว่าพูดมาอีกหลายคนแน่เลยงั้นเดี๋ยวเป็น เอฟ ดับเบิลยู บี กันไหมเลยคิดไปไกลนะครับแบบนี้ Friend with Benefit ดังนั้นอันนี้สี่เรื่องสำคัญแล้วอยากพูดเรื่องไหนล่ะมีอีกเป็นร้อยเป็นพันเรื่องลองเรียนคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible ของ clubgig ดูสักรอบหนึ่งในนั้นมีห้าสิบหัวข้อการพูดคุยมีอะไรอีกเต็มไปหมดเลยสนใจทักเข้ามาได้ที่ clubgig สำหรับใครที่อยู่ใน TikTok ก็ทักมาที่โปรไฟล์ผมได้เลย